สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ให้ชื่อว่าปูพรมแดงอุ๊งอิ๊งคุมการเมืองโจทย์ยากอัศวินคลื่นลูกที่ 3 เนื้อหาใจความครับกรองสถานการณ์บอกว่า สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ ทิศทางของข่าวเนี่ยคงจะโฟกัสไปที่สถานการณ์หลังจากที่ทักษิณชินวัตร ได้รับการพักโทษว่าจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรขึ้นบ้างนะครับ เป็นทิศทางท่ามกลางกระแสข่าวว่าทักษิณเนี่ยอาจจะเก็บตัวเงียบสักพักใหญ่ๆเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นเป้าหมายในการติดตามก่อนที่จะมานั่งในตำแหน่งประธานมูลนิธิไทยคม ทำงานการกุศลแล้วก็ให้คำปรึกษาทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติตามพระราชหัตถเลขาอภัยโทษ ตั้งข้อสังเกตกันอย่างนั้นนะครับ แถมยังจะต้องเดินหน้าในภารกิจพาน้องสาวกลับบ้านซึ่งระหว่างนี้อยู่ในกระบวนการเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นจึงยังไม่ใช่ห้วงเวลาที่จะเดินหน้าในการเข้าไปชี้นิ้วการบริหารงานในระดับนโยบาย ล่อสปอตไลท์ให้มาโฟกัสจนขยับอะไรไม่ได้ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากที่ทักษิณได้รับพระมหากรุณาธิคุณจนได้กลับประเทศไทย แล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ไม่เคยถูกจำคุกในเรือนจำเลยแม้แต่วันเดียวโดยอ้างว่าป่วยเป็นเหตุขอเข้ารับการรักษาตามการวินิจฉัยของแพทย์แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ในความเป็นนักโทษเทวดาที่สังคมเนี่ยกำลังจับตามองกันอยู่นะครับ ระหว่างทางก่อนที่จะครบ180 วัน ยังมีปรากฏการณ์พยายามแก้ไขระเบียบกรมราชทัณฑ์เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนที่เรียกว่า Home Arrest แต่ว่ากระแสสังคมเนี่ยไม่เป็นใจครับมีขั้นตอนยุ่งยากจึงต้องรอจนกระทั่งเข้าล็อกเรื่องการพักโทษในฐานะผู้สูงอายุ ทำให้ต้องอยู่ที่ชั้น 14 ถึง 6 เดือนด้วยกันนะครับไม่สามารถที่จะกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่ต้น ข้อครหาในการที่ไม่ยอมติดคุกตามคำพิพากษาคดีทุจริตเนี่ยถูกมองว่าเป็นการใช้เทคนิคและก็เครือข่ายในการเอื้ออำนวย กลายเป็นหัวเชื้อให้กลุ่มมวลชนที่เคยต้านระบอบทักษิณเริ่มที่จะออกมาเคลื่อนไหวนะครับตั้งคำถามถึงความเป็นอภิสิทธิ์ชนซึ่งก็คงจะทำอะไรไปมากไม่ได้หรอกครับ และแม้ว่าปปช.เนี่ยจะรับคำร้องยื่นไต่สวนกรมราชทัณฑ์และแพทย์โรงพยาบาลตำรวจกับพวก และฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้องมีพฤติการหรือการกระทำที่ผิดประมวลจริยธรรมของข้าราชการหรือนักการเมืองและกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อเอื้อประโยชน์ แต่ดูแล้วเหมือนกับแค่เป็นการลดกระแส และกว่าจะสอบสวนเสร็จคงต้องใช้ระยะเวลาอีกนาน ในขณะที่พรรคก้าวไกลก็เพิ่งจะตื่นมาตั้งคำถามเรื่องของกระบวนการก่อนพักโทษให้กับทักษิณนะครับเหมือนกับเป็นการเล่นปาหีกันทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยออกอาการไม่กล้าแตะจนมีการตั้งคำถามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของพรรคตัวจริงอย่างธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับทักษิณชินวัตรที่ไปพบกันก่อนการเลือกตั้ง ถึงเวลานี้ก็แน่ชัดแล้วครับว่าทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเลือกแนวทางที่จะไม่แตะต้องสถาบัน ไม่มีจุดร่วมเรื่องนี้กับพรรคก้าวไกลอีกต่อไป กระแสข่าวดีลนิรโทษกรรมมาตรา 112 เนี่ยจึงยากที่จะเกิดขึ้น ยิ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันจากกรณีขบวนเสด็จพระราชดำเนินการแสดงออกของสมาชิกพรรคก้าวไกลยิ่งทำให้ปลุกมวลชนออกมาแสดงพลังไม่เอาฝ่ายที่วิพากษ์เจ้าอย่างชัดเจนการถอยให้ห่างจากประเด็นดังกล่าวน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในขณะนี้ และก็เชื่อว่าทักษิณเนี่ยจะไม่แสดงตัว ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือเกี่ยวข้องกับทางการเมืองอย่างเปิดเผย แต่ก็ใช่ว่าจะหลีกเลี่ยงได้ในการเข้าไปเป็นเงาเพื่อกำหนดทิศทางการบริหารงานของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายหลายนโยบายที่ถูกแขวนเอาไว้เหมือนกับกำลังรอการตัดสินใจอยู่ โดยเฉพาะโครงการแจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับกรรมการชุดใหญ่ มีมติให้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา เพื่อศึกษาข้อเสนอของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.อีก1เดือนเหมือนกับเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่ยื้อเวลารอการเคาะจากทักษิณซึ่งว่ากันว่าเป็นผู้ให้ไอเดียกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคในการเลือกตั้งคราวที่แล้ว ดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกหรอกครับที่จะมีการมองกันว่าประเทศไทยต่อจากนี้ไปเนี่ยจะมีนายกรัฐมนตรี2คนทับซ้อนกันอยู่ ส่งผลให้คนของพรรคเพื่อไทยและรัฐมนตรีของพรรคฟังแต่การส่งสัญญาณจากทักษิณเป็นหลักนะครับถนนทุกสายเนี่ยจะวิ่งไปสู่ผู้ที่มีอำนาจตัวจริง ไม่มีใครเห็นหัวนายกรัฐมนตรีตามกฎหมายว่าจะสั่งการอะไรบ้าง สุ่มเสี่ยงเกิดความซับซ้อนในการบริหารงานเพราะต่างก็รอสัญญาณที่ไม่ได้มาจากทำเนียบรัฐบาลแต่อย่างใด จนถึงนาทีนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าการขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของเศรษฐาทวีสินเนี่ย เป็นการ ให้ไฟเขียวของคนในตระกูลชินวัตรที่เห็นว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอีกคนหนึ่งยังต้องบ่มให้สุกก่อนรอให้มีประสบการณ์และอาวุโสมากกว่านี้ แล้วช่วงนั้นกระแสพรรคก้าวไกลมาแรงด้วยนะครับการส่งแพทองธารลงสนามเลยเนี่ยอาจจะถูกแรงประทะจากแฟนคลับที่กำลังคลั่งไคล้อยู่ก็ได้ ส้ม จึงมาหล่นที่อานิตหรือเศรษฐาทวีสินซึ่งได้รับการผลักดันให้เข้ามาขัดตาทัพกระชับด้วยภาพลักษณ์ในการเป็นผู้นำฟื้นเศรษฐกิจผลงานในแวดวงอสังหาริมทรัพย์แบ่งภาคกับการเมืองเรื่องการฟอร์มรัฐบาลผ่านดีลจากนอกประเทศด้วยการแลกเปลี่ยนโอกาสส่วนตัวกับโอกาสในทางการเมืองเพื่อปิดแนวทางเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันตามการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ด้วยบุญเก่า และความสัมพันธ์ในทุกองคาพยพรัฐบาลเศรษฐามีผลงานอยู่ในระดับทรงๆเท่านั้นแหละครับไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับที่วาดฝันกับประชาชนเอาไว้ในช่วงก่อนการเลือกตั้ง ถึงขนาดที่สิริกัญญาตันสกุลทีมเศรษฐกิจจากพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาเย้ยในสภาทำนองว่าไหนคุยว่าเก่งเศรษฐกิจ ในขณะเดียวกันยังถูกมรสุมภายในจากกระแสข่าวว่าถูกบ่นเรื่องใจไม่ถึงเงื้อค้างในปฏิบัติการคืนอิสระให้กับทักษิณปล่อยให้ต้องนอนรออยู่ที่ชั้น 14 นานถึง 6 เดือนด้วยกัน สิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้มองว่าเก้าอี้ของเศรษฐาเนี่ย อาจจะไม่มั่นคง เพราะว่าไม่เข้าตานายใหญ่ที่อยากจะปรับทัพสร้างดรีมทีมเดินหน้าฟื้นเศรษฐกิจให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมหลังจากในครม.เศรษฐาหนึ่งเนี่ยได้ตอบแทนด้วยการแจกเก้าอี้คนทำงานและผู้มีพระคุณไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อาจจะถึงจังหวะเวลาในการวางคนที่ตัวเองเนี่ยเล็งเอาไว้ในครม.ชุดใหม่ เพียงแต่ว่าต้องฝ่าด่านครอบครัวว่าจะมีคนขวางเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาหรือไม่ เพียงแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนตัวตอนนี้ก็มีความกังวลกันว่าแพทองธารจะมีความพร้อมในการที่จะนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีตอนนี้ได้หรือเปล่า จากผลงานการนั่งเป็นประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติที่มีหมอเลียบหรือสุรพงษ์สืบวงลีนั่งเคียงข้างยังเรียกว่าผลงานตรงนั้นเนี่ยยังไม่เข้าตานะครับ ถูกท้าทายในการตอบคำถามเรื่องคำนิยามที่แวดวงวิชาการยังต้องตีความและถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้น แถมด้วยการทุ่มงบประมาณตั้ง 5,000 ล้านบาทในปี 2567 เลยไปถึงการตั้งงบประมาณในปี 2568 อีกซึ่งคาดว่าจะมีการตั้งองค์กรพิเศษขึ้นมารองรับเหมือนกับโมเดลของเกาหลีใต้ และก็มุ่งเดินหน้าในการใช้ยุทธศาสตร์หาเงินเข้าประเทศแต่นั่น ไม่ใช่เรื่องง่ายครับถ้าเกิดว่าแพทองธารต้องบินเดี่ยวโดยไม่มีพี่เลี้ยงที่เป็นลูกจ้างของบิดาเข้ามาประกบ ยังไม่นับสิ่งที่คาดไม่ถึงอันเกิดจากเหตุไม่พึงประสงค์นะครับ จากกรณีของอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติที่มีการลาออกกันยกชุดจนเมาส์กันสนุกปากเรื่องปมเหตุแต่กรรมการแต่ละคนเนี่ยเป็นที่รู้กันว่ามีผู้สนับสนุนที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน จนมีข่าวว่าจากเรื่องดังกล่าวทำให้ต้องคิดหนักแล้วครับแล้วก็มีการจัดทัพปรับพีเรียดการรับมรดกทางการเมืองของแพทองธารออกไปก่อนโดยมีข่าวเรื่องหัวหน้าพรรคร่วมที่มีรายชื่อเป็นแคนดิเดตอีก2คนเนี่ยขยับปรับท่าทีถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีในช่วง 1-2 เดือนข้างหน้านี้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่คนไปอยู่แดนไกลต้องเข้ามาจัดการหลายสิ่งหลายอย่างภายใต้ข้อมูลที่จำกัดและเป็นโจทย์ใหญ่ ในการวาง time frame ทางการเมืองให้ลงตัวด้วยปัจจัยและเงื่อนไขที่แตกต่างไปจากเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยชี้นิ้วสั่งการได้ครับส่งใครไปนั่งตรงไหนก็ได้ แต่เมื่อสมการอำนาจหลังจากดีลลับเปลี่ยนไปการจะตัดสินใจในสิ่งใดเนี่ยจึงต้องคิดแบบรอบด้านไม่ออกหน้าจนเลยธงพูดได้ทุกเรื่องเหมือนกับที่ผ่านมา ทักษิณในวันนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นคนเดิมแต่เชื่อว่าไม่ได้ห้าวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายคือครอบครัวธุรกิจและก็พรรคเพื่อไทยซึ่งปัจจัยหลังสุดเนี่ยจะเป็นตัวทำให้ชินวัตรดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงหรือไม่ พร้อมกับใช้บทเรียนที่ผ่านมาปรับวิธีการแบ่งสรรผลประโยชน์ให้กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างเหมาะสม ฐานการเมืองจึงกลายเป็นมรดกชิ้นสำคัญที่จะปล่อยให้ใครเข้ามายึดกุมหรือตั้งหุ่นกระบอกเอาไว้คอยชักใยไม่ได้ แต่ต้องเป็นตัวจริงจากตระกูลที่ส่งมาบริหารจัดการตามแนวทางที่เขามองเอาไว้ แต่ก็ใช่ว่าจะทำได้ตามอำเภอใจนะครับเพราะว่าปัจจัยของคนในครอบครัวก็มีอิทธิพลในการตัดสินใจค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน แต่เป้าหมายในการใช้ช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ เชื่อว่ายังคงเดินหน้าตั้งใจทำภารกิจเสริมสร้างบ่มเพาะให้ทายาทได้ลงเล่นในสนามนี้โดยไม่ต้องเจอแรงเสียดทานเหมือนกับที่ตัวเองเจอมากเกินไป พร้อมไปกับการปูพรมแดงด้วยการสร้างการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจปรับเทรนด์การเมืองจากการต่อสู้เรื่องอุดมการณ์เรื่องความคิดมาเป็นเรื่องของปากท้องที่สัมผัสได้ เพียงแต่ว่าฐานเสียงคนรุ่นใหม่จะซื้อไอเดียนี้แล้วนำไปสู่ชัยชนะของเพื่อไทยแบบเบ็ดเสร็จตามที่เขาหวังได้อีกหรือไม่ เพราะคงไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับในการที่จะไปงัดข้อกับก้าวไกลนะครับหลังจากพ่ายแพ้ในสนามการเลือกตั้งเมื่อคราวที่แล้วแต่ในที่สุดเนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์คำว่าอัศวินคลื่นลูกที่3ที่เคยเฟื่องฟูมาแล้วในอดีตจะสามารถฝ่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงวางฐานปูพรมแดงให้ทายาทขึ้นมายืนอยู่แถวหน้าขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งสร้างกระแส fever เหมือนกับยุคของตัวเองได้หรือไม่ครับ